สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมดรวิโรจน์ กุศลมโนมัย กรรมการผู้จัดการบริษัท Sumota หลายๆท่านเจอนะครับ ประสบปัญหาในการสตาร์ทรถนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสตาร์ทรถที่ถูกต้องนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะสอนให้นะครับ คือวิธีการสตาร์ทเท้าก่อนนะครับ เพราะท่านสตาร์ทเท้าเป็นท่านก็จะไม่กลัวเลยครับ แบตหมดท่านก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ สตาร์ทเท้าก็คือเปิดสวิตช์นะครับ เสร็จปั๊บท่านก็มาสตาร์ทอย่างนี้นะครับ กดลงไปสุดนะครับ เห็นไหมครับทีเดียวติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับ ติดครับ สตาร์ทเท้านี่นะก็คือเปิดสวิตช์เสร็จกดให้ไปสุดนะครับ ไม่ใช่กดไม่ไปสุดแล้วก็กระชากขึ้นกระชากลงนี้ไม่มีไม่มีติดนะฮะเหมือนกับเราไปนั่งเรือหางยาวแล้วเราสตาร์ทนะครับนะครับ หรือไอ้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ที่อยู่ในท้องไร่ท้องนาเนี่ย มันก็ต้องดึงให้สุดเพื่อให้โซ่มันกระชาก เครื่องก็จะติดนะครับ เอาใหม่นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมกดผมกดลงไปสุดแล้วก็แช่ แช่แล้วค่อยมาเร่งแล้วค่อยมาขับขับรถนะครับนี่คือวิธีสตาร์ทเท้าที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านท่านสตาร์ทเท้าผิดก็คือทำอย่างนี้ ท่านสตาร์ทเท้าแบบผิดอ่ะ ท่านกดไม่สุดอ่ะเห็นไหมท่านกดอย่างเงี้ยเห็นไหมกดอย่างเงี้ยกดยังไงมันก็ไม่ติดนะครับถ้าไม่สุดนะครับ เห็นไหมฮะคือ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 ไม่ใช่ว่ากดแรงๆแล้วมันมันจะติดนะมันไม่ติดนะครับ มันต้องให้สุดมันนะครับฉะนั้นเอาความยาวของตัวสตาร์ทนะครับ ก็คือกดสุดหนึ่งหรือท่านยืนเลยก็ได้อย่างผมเนี่ยหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะผมยืนอยู่บนบนคันสตาร์ทเลยติดเลยเห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องเร่งไม่ต้องแรงสิ้น ไม่ได้จับไม่ได้จับคันเร่งนะฮะพอติดแล้วเราค่อยค่อยค่อยบิดไปอันนี้คือสตาร์ทเท้านะฮะพอสตาร์ทเท้าเป็นปุ๊บเนี่ยเวลาฉุกเฉินก็สตาร์ทได้แล้วนะครับอย่าเรียนแต่สตาร์ทมือนะครับให้เรียนสตาร์ทเท้าก่อนเลยอันดับแรกนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการสตาร์ทด้วยมือนะครับสตาร์ทด้วยมือก็เหมือนกันครับต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บดูนะฮะที่เบรกมือนะครับ เราขึ้นเบรกมือไว้เลยนะครับเกิดเบรกมือตรงนี้ก็จะหดลงไปฮะก็เหมือนกับเราเหยียบเหยียบเบรกเท้าเมื่อขึ้นเบรกมือปุ๊บเราก็ใช้นิ้วเดียว นิ้วเดียวนะฮะไม่ต้องไปบิดนะบิดเดี๋ยวน้ำมันท่วม นิ้วเดียวกดที่เม็ดเหลืองๆนี่หรือสวิตช์สตาร์ทนิ้วสตาร์ทมือนั่นหนึ่งใช่ไหมนิ้วเดียวก็ติดแล้วครับ ท่านขึ้นเบรกมือท่านกลัวว่าจะลืม ท่านก็ไม่ต้องใช้เบรกมือนะครับท่านก็ใช้เท้าเหยียบก็ได้ครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะนิ้วเดียวเหมือนกัน อีกอีกครั้งนะอีกครั้ง อีกครั้งนะครับ เท้าเหยียบเท้าเหยียบเบรกแล้วกดนิ้วเดียว ติดเหมือนกันครับ ทีนี้บางคนทำไมสตาร์ทมือแล้วไม่ติดทำไมสตาร์ทมือแล้วไม่ติดหลายๆเที่ยวทำไมไม่ติดเพราะอะไร เพราะอาจจะหลาย ๆ ประการหนึ่งเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บกำไอ้นี้ไม่แน่น ใช้วิธีกำมือกำไม่แน่นแล้วก็ไปสตาร์ทมันก็ไม่ติดนะฮะนะฮะมันก็ไม่ติดพอไม่ติดปรากฏไปครั้งหนึ่งกินแบตไปหนึ่งแอมป์สองแอมป์สามแอมป์แบตก็หมดนะครับ หรือ ไม่ได้เหยียบเบรก นะฮะไม่ได้เหยียบเบรกก็ครับแต่กดกดยังไงก็ไม่ติดนะครับกดยังไงก็ไม่ติดเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเออหรือเหยียบเบรกไม่แน่น อ่าอ่ากดกดแบบจิ้มจิ้มเอาไหมไม่ได้ต้องกดแช่ นะครับต้องกดจิ้มจิ้มเนี่ยมันไม่ติดหรอกครับต้องกดแช่ เห็นไหมฮะกดแช่ถึงจะติด ไม่ใช่กดจิ้ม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 ไม่ได้นะฮะ แต่ ถ้าเกิดท่านทำตามทำตามนี้แล้วยังไม่ติดแสดงว่าท่านอาจจะไม่ได้ใช้รถนานนะครับไม่ได้ใช้รถนานแต่อย่าไปบิดอย่าไปบิดนี่นะฮะถ้าบิดนี่เดี๋ยวน้ำมันท่วม แต่ถ้าเกิดเรารถเราทิ้งไว้นานๆหรือน้ำมันใกล้หมดเราก็ต้องเปิดโช้คเปิดโช้คเพื่อให้ มันใช้นะมันไม่ได้ใช้น้ำมันในถังมันจะใช้น้ำมันจากคาบูที่เหลืออยู่ตามในเครื่องเนี่ยมาใช้นะครับมันก็สามารถที่จะขับขับกลับบ้านได้นะหรือเครื่องเย็นเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เพื่อเอาน้ำมันที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเอามาใช้นะครับหรืออยู่ตามคาบูมาใช้นะก่อนสตาร์ทท่านต้องต้องต้องใช้ตัวนี้ก็คือโช้คต้องดึงโช้คขึ้นมา เพื่อให้น้ำมันเร่งน้ำมันมันนะครับเร่งน้ำมัน มันจะได้ติดง่ายขึ้นถ้าท่านไม่ได้ใช้รถนานๆนะเครื่องมันเย็นเนี่ยท่านก็ต้อง อ่าเปิดสวิตช์ เหยียบเบรก แล้วก็โช้คด้วยอันนี้จะติดง่ายนะฮะ แต่พอแต่พอเสร็จแล้วต้องต้องปิดนะ เพราะเพราะถ้าดึงโช้คหรือขึ้นเบรกมือก็ตามใช้แล้วต้องเก็บที่เดิม ไม่งั้นน้ำมันจะท่วมนะมีกลิ่นน้ำมันเลยไม่งั้นน้ำมันจะท่วม นะครับ ครับอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังวิธีการสตาร์ทที่ผิดพลาดก็คือไปกำเบรกนะอาจจะกำไม่แน่นก็สตาร์ทไม่ติดหรือไปบิดไปบิดคันเร่งก่อนนะครับบิดคันเร่งก่อนแล้วก็มากดมันก็สตาร์ทไม่ติดเมื่อสตาร์ทไม่ติดนี่มันจะมีปัญหาสองอย่างนอกจากน้ำมันท่วมคาบูแล้วปัญหาที่สองคือเมื่อท่านกด spark หัวเทียนบ่อยๆกดหนึ่งครั้งก็กินไปหนึ่งแอมป์ท่านกดไปเจ็ดครั้งก็กินไปเจ็ดแอมป์นะการที่จะสตาร์ทรถได้ของรถของ Sumota เนี่ยกับรถของยี่ห้ออื่นไม่เหมือนกันเพราะรถ Sumota มีหลังคา มีไฟหน้ามีอะไรต่างๆมีมีมีการใช้ไฟมากกว่าเพื่อนอื่นแล้วก็รถ Sumota เนี่ยแตกต่างกับรถประเภทอื่นก็เพราะว่ารถ Sumota มีหม้อน้ำแล้วก็มีการทำหลังคาแล้วก็มีการใช้ไฟมากกว่ารถประเภทอื่นนะดังนั้นไฟเราให้ถึงสิบสี่แอมป์นี่ถือว่าเพียงพอแล้ว ผมขออธิบายง่ายๆนะฮะว่าทำไมเราเร่งเครื่องนะฮะเร่งเครื่องหรือบิดคันเร่งแล้ว สตาร์ทไม่ติดเหตุผลเหมือนกับที่เราจุดไฟแช็กจุดไฟแช็กเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำไปน้ำไปรดมันเรื่อยๆมันก็ไม่ติดเหมือนกันอันนี้ก็คือน้ำมันเนี่ยมันจะเข้าไปเยอะเข้าไปที่หัวเทียนเยอะมันก็เลยทำให้หัวเทียน spark ไฟไม่ติดนะนั่นเองครับตรงนี้เวลาเรา บิดคันเร่งในขณะที่สตาร์ทนะครับนี่คือปัญหานะครับนะแต่ถ้าท่านมาใช้วิธีสตาร์ทที่ผิดนะฮะทั้งกำเบรกไม่แน่นทั้งบิดคันเร่งก่อนกดกดสตาร์ทมือเนี่ยมันก็จะน้ำมันท่วมไม่ว่าอันที่หนึ่งน้ำมันท่วมที่ คาร์บูเรเตอร์อันที่สองคือท่านกดไปมันก็กินไฟไปครั้งละหนึ่งแอมป์โดยประมาณถ้าครั้งไปหนึ่งแอมป์ท่านกดไปเจ็ดครั้งแบตก็เหลือไม่ถึงห้าแอมป์ละไม่ถึงห้าแอมป์รถก็สตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่าการที่จะสตาร์ทรถติดได้ต้องมีไฟอย่างน้อยห้าแอมป์ขึ้นไปนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยที่หลายคนบอกว่าสตาร์ทไม่ติดเพราะทำผิดวิธีนะครับไม่ใช่เพราะรถไม่ดีนะครับนะแต่นั้นขอให้เข้าใจว่าถ้าเรารู้วิธีการสตาร์ทหรือเรียนรู้คู่มือก่อนหรือศึกษาก่อนที่จะใช้รถเนี่ยมันจะปลอดภัยกับท่านแล้วรถก็ไม่สึกหรอและแบตก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง ชาร์จแบตใหม่หรือไม่ก็ต้องซื้อแบตลูกใหม่มันถึงจะสตาร์ทได้ครับมิฉะนั้นแล้วท่านก็ต้องสตาร์ทเท้าอย่างที่ผมสอนไปฉะนั้นข้อที่หนึ่งให้เรียนรู้การสตาร์ทเท้าก่อนให้เรียนรู้และเข้าใจว่า อ่าถ้าถ้าเราท่านเบรกบิดคันเร่งนะครับหรือกำเบรกไม่แน่นเนี่ยท่านสตาร์ทมือไม่ได้นะครับมันจะไม่ติดมันจะน้ำมันท่วมนะครับหรือว่าจะทำให้แบตเตอรี่หมดในภายหลังนะครับและสำหรับบางรุ่นที่มันมีปุ่มแดงเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ safety เนี่ยท่านต้องปิดสวิตช์ safety ก่อนนะครับถ้าท่านเปิดสวิตช์ safety เนี่ยมันสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็จะตัดสวิตช์ safety ไปนะครับเพื่อให้ ใช้งานง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะทราบว่าท่านกดไปผิดพลาดไปหลายครั้งแล้วแบตมันเหลือน้อยลงแล้วนะฮะแบตมันหมดหรือยังท่านก็เปิดลองเปิดสวิตช์เปิดไฟเลี้ยวดูนะครับว่าไฟเลี้ยวไฟหน้ายังมีไฟอยู่หรือเปล่าถ้ามีไฟก็แสดงว่าแบตยังคงเหลืออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไฟหน้าก็ไม่ติดนะฮะ อ่าท่านก็สันนิษฐานได้ว่า ไฟหมดแล้วนะครับ ก็ต้องชาร์จก่อนนะครับ ทดสอบแต่ทดสอบ ไฟเลี้ยวทดสอบไฟหน้าท่านก็จะรู้ว่ายังมีไฟหรือไม่มีไฟอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีไฟก็ไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็ถ้าท่านสามารถ สตาร์ทเท้าได้ไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องไปกลัวเลยครับ อย่างรถคันนี้สมมติถ้าเราเอาแบตออกเนี่ยนะฮะเราก็สตาร์ทเท้ายังสตาร์ทได้นะครับกลับบ้านได้ครับถ้าสตาร์ทเท้าได้นะครับแต่ถ้าสตาร์ทเท้าไม่เป็นเนี่ยพอแบตหมดพอสตาร์ทไม่ติดก็กลัวละนะก็ตื่นเต้นละนะก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ สรุปนะครับสรุปเนี่ยรถจะสตาร์ทได้เนี่ยต้องประกอบด้วยสามอย่างคือไฟ อากาศแล้วก็น้ำมันแค่นั้นเองครับแต่นี้ เราจะต้อง spark ไฟที่หัวเทียนก่อนนะให้ทำจุดระเบิดก่อนพอจุดระเบิดเสร็จก็จะผสมน้ำมันกับอากาศเข้าไปก็รถก็จะสามารถวิ่งได้และสตาร์ทติดได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาน้ำมันไปดับหัวเทียนก่อนมันก็จะหัวเทียนก็จะจุดระเบิดไม่ได้นะครับอย่างที่เราบิดมือสตาร์ทไม่ติด ด้วยเหตุผลนั่นเองนะครับทีนี้การที่จะขับรถก่อนเนี่ยหรือจะต้องการสตาร์ทให้ได้ทุกครั้งเนี่ยต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับวิธีการสตาร์ทเท้าสตาร์ทยังไงให้ถูกต้องวิธีสตาร์ทมือยังไงให้ถูกต้องถ้าสตาร์ทไม่ถูกต้องก็จะมีปัญหาว่าแบตเตอรี่หมดนะครับแบตเตอรี่หมดแล้วก็ จะต้องไปชาร์จใหม่นะหรือต้องไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะรวมทั้งน้ำมันท่วมนะน้ำมันท่วมก็รถก็ไม่วิ่งอีกนะครับแต่น้ำมันท่วมเนี่ยรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันก็ลงเองนะครับนะครับ โอเคนะครับแต่นี่คือสรุปง่ายๆในการดูแล รถสามล้อ Sumota ด้วยวิธีการสตาร์ทและสุดท้ายอย่าลืมนะครับต้องมีน้ำมันนะครับต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับบางคนสตาร์ทไม่ติดเพราะน้ำมันก็มีนะครับ